โอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าผู้เข้าประมูลของผมแต่ละคนเรียกว่าเป็นบุคคลคุณภาพของวงการบันเทิงทั้งนั้นนัดประสบการณ์ในการประมูลคุณมีบ้างไหม
ไม่เคยประมูลอะไรเลยครับไม่เคยประมูลอะไรเลยครับ
ไม่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้คุณวางแผนการใช้เงินการประมูลยังไงคิดมาหรือยังฮะ
ผมคิดว่าถ้าผมเห็นรูปร่างหน้าตาเขาแล้วผมน่าจะแบบเหมือนเดาเสียงเขาได้
อ๋อ ดีเลยผมอยากให้พวกคุณทุกคนนั้นตัดสินใจเลือกแคปซูลต่อไปที่เราจะทำการประมูลกัน
เฟิร์นเฟิร์น
พี่บอลไม่ต้องเลือกอยู่เฉยๆนัททิวเชิญค่ะเลือกได้เลย
ครับ เอาแคปซูลเนสกาแฟโกครับผม
ไปพบกับนักร้องจากแคปซูลเนสกาแฟโก นักร้องจากแคปซูลเนสกาแฟโกเธอชื่อว่าสายฟ้า
สายฟ้า
ข้อมูลของเธอนะครับ เธอมีความสามารถในการพากย์เสียง และเธอเป็นนิสิตแพทย์ ในช่วงนี้นอกจากข้อมูลนะฮะผมเปิดโอกาสให้คุณได้เห็นความสามารถในการเต้นของเธอด้วย
ว้าว
มา
มิวสิกมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเป็นเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าลืมเรื่องการเต้นของเธอไปแล้วกัน
ครับ ของขาดไหมครับของขาดไหมครับของขาดไหมครับของขาดไหม
น่าจะต้องไล่ไปเติมของซะหน่อยนะฮะ
ไปเติมมานะ
พอเห็นเต้นแบบนี้แล้ว
เป็นไง
ใครจะเอาเอา
เอาละสำหรับนักร้องคนนี้ผมขอเปิดราคาที่ ห้าร้อยบาทเช่นกัน
ห้าร้อยบาท
ในการประมูลรอบนี้หกสิบวินาทีผมขอทำการเปิดประมูล เริ่มได้บอล
พันเจ็ด
เฟิร์น
ห้าพัน
ห้าพันมาแล้วครับนัททิว
เก้าพันครับเก้าพันครับ
เก้าพัน พันบาทครับเฟิร์น
หมื่นสองพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนัททิว
หมื่นห้าครับหมื่นห้าครับ
หมื่นห้ามาแล้วตุ้ย
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดมาแล้วจ๋า
หมื่นแปด
หมื่นแปดมาแล้วนัททิว
หมื่นเก้าครับหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าครับจ๋า
สองหมื่นไปเลย
สองหมื่นแล้วครับตุ้ย
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งเท่าไหร่ครับจ๋า
สองหมื่นสองค่ะ
สองหมื่นสองสองหมื่นสองครั้งที่หนึ่ง
เอ้ย
นัททิว
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามครับจ๋า
สองหมื่นสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนัททิว
สองหมื่นห้า
สองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นสองหมื่นห้ามาแล้ว ปิดประมูล
เห็นปุ๊บปิ๊งเลยปิ๊งเลยยังไงคนนี้ก็ต้องเป็นของผมแน่นอนครับ
เกิดอะไรขึ้นนัททิวคุณเห็นอะไรในตัวสายฟ้า
เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเหมือนแบบเป็น destiny destiny อะครับ
Destiny
ใช่
มันเป็น destiny
ใช่คือตั้งแต่น้องผิงผิงร้องเนี่ยจริงๆแล้วครับผมเห็นตอนเมื่อกี้ช่วงเบรกเนี่ยผมเห็นเงาเขาแวบๆแล้วรู้สึกว่าคนเนี้ยใช่แล้วสำหรับผม
แปลว่าความคาดหวังต้องไม่ธรรมดา
ใช่ครับคาดหวังมากเลยมากมากเลยนะครับผม
เออ
กดดันนะ